คน เกิดความรู้สึกว่าตัวฉันตัวกูอะไรขึ้นมาเนี่ย มันด้วยอำนาจของอะไร ทำไมจึงสำคัญตนว่าเป็นคน ซึ่งสัตว์เดรัจฉานมันไม่ต้องมีความรู้สึกที่สำคัญตนว่าเป็นคนหรือเป็นสัตว์หรือเป็นตัวกู แต่คนเรานี่มีความสำคัญเป็นตัวเป็นตนเป็นคนเป็นตัวกู เมื่อยังอยู่ในท้องแม่ยังไม่รู้สึกคิดนึกว่าเป็นตัวกู ออกมาใหม่ๆก็ยังไม่รู้สึกคิดนึกว่าเป็นตัวกู เติบโตขึ้นมาตามลำดับจึงจะค่อยมีความรู้สึกคิดนึกเป็นตัวกูเป็นของกู เนี่ยความเป็นคนตอนนี้ ที่ทะนงตนว่าเป็นคน เป็นตัวเป็นตนนี่มันมาจาก อุปาทาน เรียกว่าความเป็นคนนั่น มันออกมาจากความรู้สึกในทางจิตใจ ไม่ใช่เป็นเพียงความเจริญขึ้นงอกงามขึ้น ทางฝ่ายกายอย่างเดียว นั้นความเป็นคน ดูจะไม่มีอะไรมากไปกว่าความคิดว่าเป็นคน ถ้ามีอะไรมาทำให้เกิดความคิดว่าเป็นคนได้ขึ้นมาเมื่อไร ความรู้สึกว่าเป็นคนมันก็เกิดขึ้นเมื่อนั้น แล้วคนนั้นก็มีความเป็นคน ถือเอา ความรู้สึกอันนั้นเป็นหลัก ในความเป็นคนนี่มันเป็นลมๆแล้งๆ ไปตามความคิดนะของผู้คิดที่คิดว่ากูเป็นคน ความรู้สึกว่าตัวกูว่าของกูว่าตัวสูว่าของสูอะไรก็ตามนั่นมันเนื่องอยู่กับ ความรู้สึกว่าเป็นคนคือเป็นตัวเป็นตน อะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งก่อน นี่เมื่อกล่าวโดยภาษาธรรมหรือภาษาศาสนา ไอ้คนนี่มันมาจากความยึดมั่นถือมั่น โดยความสำคัญผิดของอวิชชาว่ากูเป็นคน ถูกอบรมแวดล้อมตั้งแต่อ้อนแต่ออกมาให้เข้าใจว่ากูเป็นคน กูเป็นตัวเป็นตนและกูมีอะไรเป็นของตน จนกระทั่งบัดนี้ยิ่งหนาแน่นไปด้วยความรู้สึกอันนี้ ถึงกับโกรธเมื่อใครมาพูดแย้มนิดเดียวว่ายังไม่ใช่คน ใครจะโกรธอาตมาก็ตามใจอาตมากำลังพูดอย่างนี้ ว่าหลายๆคนนี่ยังไม่เป็นคนเพราะไม่มีความรู้ว่าคนนั่นคืออะไร ความเป็นคนในภาษาธรรมนั่นมาจากจิตใจที่มีความรู้สึกว่าเป็นคนในทางภาษาธรรมถือเอานามธรรมเป็นหลัก ว่าอะไรอะไรก็ล้วนแต่ออกมาจากใจ คนก็ฟังไม่ถูก เพราะไอ้สิ่งที่เรียกว่าจิตใจนั่นมันเป็นสิ่งที่ลึกซึ้งเข้าใจได้ยากว่าคืออะไร เรายังยอมแพ้กันอยู่เดี๋ยวนี้กระทั่ง เดี๋ยวนี้ว่าจิตใจนั้นมันคืออะไร พูดกำปั้นทุบดิน ดีที่สุดในพระพุทธศาสนาก็ว่ามันเป็นสังขารธรรม ชื่นมาตามเหตุตามปัจจัยของมันเกิดมาเป็นจิตใจ รู้สึกคิดนึกได้อยู่อย่างนี้นี่คือจิตใจ แต่ไม่ได้รู้โดยแท้จริงว่าจิตใจนั่นมันคืออะไร เรารู้แต่ปฏิกิริยาของจิตใจแล้วก็ควบคุมมันให้เป็นประโยชน์ใช้จิตใจให้เป็นประโยชน์ หรือสามารถควบคุมไม่ให้เป็นทุกข์ได้ทั้งที่เราก็ไม่ได้รู้โดยแท้จริงว่ามันเป็นอะไร อาจจะมีครูบาอาจารย์บางพวกพวกอภิธรรมพวกไหนก็ตามเขารู้ว่าจิตใจคืออะไร ส่วนอาตมานั้นสารภาพว่าไม่รู้ และยังจะถือว่าแม้ในพระคัมภีร์ในพุทธศาสนาก็ไม่ได้มุ่งหมายจะสอนให้รู้ว่าจิตใจนั้นเป็นอย่างไร คืออะไร แต่สอนให้รู้ว่าเราจะต้องทำอย่างไรกับสิ่งที่เรียกว่าจิตใจนั้นและเราจะได้ไม่เป็นทุกข์ เคยสนทนากับพวกนักวิทยาศาสตร์สมัยปัจจุบันนี้เขาก็ยอมรับว่าไอ้สิ่งที่เรียกว่าไฟฟ้านั่นคืออะไร เขาก็บอกว่ามันยังไม่รู้ว่าไอ้ตัวไฟฟ้าแท้จริงนั่นมันคืออะไร แต่เราอาจจะทำให้มันปรากฏออกมาได้โดยกรรมวิธีต่างๆ ถ้าเราก็ใช้มันได้จนจะเป็นของทิพย์ของ วิเศษไปแล้วเรื่อง อิเล็กทรอนิกส์เรื่องคอมพิวเตอร์ เรื่องอะไรต่างๆนี่มัน เป็นความรู้ที่เนื่องด้วยสิ่งที่เรียกว่าไฟฟ้าแต่เราก็ไม่รู้ว่าไฟฟ้านั่นคืออะไร เพราะว่าเท่านี้มันพอแล้ว ใช้เป็นประโยชน์ตามที่ต้องการได้อย่างไรมันพอแล้ว ที่จะไปรู้จักตัวมันเอง จริงๆว่าคืออะไรมันทำไม่ได้มันก็ลอยเลยค้างเติ่งอยู่เดี๋ยวนี้ เรื่องจิตใจนี่ก็เหมือนกันอย่าไปเสียเวลารู้จนถึงว่ามันคืออะไรเลย รู้แต่ว่าเราจะควบคุมมันอย่างไรโดยวิธีปฏิบัติอย่างไร พูดแล้วก็เหมือนกับคนบ้าคือเอาอะไรมาควบคุมจิตใจมันก็เอาจิตใจอีกนั่นแหละควบคุมจิตใจ ทั้งที่ไม่รู้ว่าจิตใจคืออะไรก็สามารถที่จะประพฤติหรือกระทำให้มีการควบคุมจิตใจโดยจิตใจ ให้จิตใจเปลี่ยนแปลงไปอยู่ในลักษณะที่จะไม่เกิดกิเลสและความทุกข์นี่มันเป็นเรื่องประหลาดอย่างนี้ ถ้าถามว่าจิตใจคืออะไรก็บอกว่าไม่รู้ รู้แต่ว่า จะต้องควบคุมจิตใจอย่างไรมันจึงจะสูงสูงสูงคือเป็นมนุษย์ได้นี่เรารู้ จิตใจอาจจะเป็นพระเจ้าหรืออาจจะเป็นอะไรมากกว่าพระเจ้าก็ได้เหลือที่เราจะรู้มันได้ แต่เรารู้แน่ว่าเราต้องทำอย่างนี้จึงจะ ดับตัณหาดับกิเลสได้พระพุทธเจ้าท่านก็ทราบเพียงเท่านี้ ว่าเราต้องทำอย่างนี้ความทุกข์มันจึงจะไม่เกิดขึ้น ส่วนตัวสภาวธรรมแท้ๆโดยแท้จริงโดยตัวมันเองในแง่ของหลักวิชา ทางวัตถุหรือทางนามธรรมก็ตามเรายังไม่ต้องรู้ ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมมันจะคืออะไรโดยแท้จริงก็ไม่ต้องรู้ แต่เราควบคุมมันใช้มันได้ก็แล้วกัน ธาตุจิตธาตุวิญญาณนี่ก็เหมือนกันอย่าไปเสียเวลาจะไปรู้มันถึงขนาดที่ว่ามันคืออะไร รู้แต่ว่าเราควบคุมใช้สอยมันได้อย่างไร ทำความดับทุกข์ได้อย่างไรมันก็พอแล้วนี่เรียกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องรู้ให้มันมากเกินไป ถ้าเราจะไปรู้ถึงเรื่องธาตุนั้นธาตุนี้คืออะไรเราก็คงจะตายเปล่าเสียก่อน แต่รู้แต่เพียงว่าเราจะจัดการอย่างไรกับธาตุนั้นๆอย่างนั้นอย่างนั้นเราก็จะได้รับประโยชน์จากธาตุนั้นๆที่มันมีอยู่ในโลก เช่นเรื่องเรามีข้าวกินอย่างนี้เราก็รู้จักทำนากินข้าวให้ดีที่สุดก็พอแล้ว ไม่ต้องไปศึกษาให้รู้ว่าไอ้ตัวข้าวเมล็ดข้าวธาตุที่ประกอบกันขึ้นเป็นข้าว เป็นส่วน น้อยที่สุดนั่นมัน เป็นอะไรมันคืออะไรมันอย่างไรมันก็เสียเวลา แม้ว่าจะมีความรู้แยกอนูแยกปรมาณูดูได้มันก็ไม่มีอาจจะตอบปัญหานี้ได้ ในที่นี้จึงขอสรุปว่าไอ้คนมันก็มาจาก ความรู้สึกของจิตใจที่รู้สึกว่าเราเป็นคน ถ้ามาอย่างนั้นจะไม่มีความหมายว่าคนไม่มีความรู้สึกว่าเป็นคน แม้วิวัฒนาการทางวัตถุ มันก็ต้องเนื่องจาก ความต้องการของจิตใจถึงแม้วิทยาศาสตร์ก็ยอมรับ วิทยาศาสตร์ทางวัตถุนี่ก็ยอมรับว่า วิวัฒนาการทางวัตถุนั่นมันเนื่องด้วยความรู้สึกหรือความต้องการ ที่มีอยู่ในสิ่งนั้นๆเช่นว่ามันจะเป็นสัตว์เซลล์เดียวขึ้นมาทำไมมันจึงจะต้องเป็นสัตว์สองเซลล์หลายเซลล์ประกอบขึ้นเป็นหน่วยนั่นหน่วยนี่ เพราะในนั้นมันมีวิวัฒนาการในทางฝ่ายจิตใจคือความรู้สึกมันต้องการ มันเป็นสัตว์น้ำมันเป็นสัตว์บกมันเป็นสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบกกับสัตว์มากระทั่งมาเป็นคนเพราะมันมีความต้องการ หรือจะเรียกได้ว่าตัณหาคือมันต้องการจะเป็นอย่างอื่นนอกไปจากความเป็นอย่างนี้ ในวิวัฒนาการของชีวิตของโลกที่ตั้งต้นมาไม่รู้ว่ากี่ล้านล้านปีแล้วมันก็เป็นมาได้ โดยเหตุที่ในนั้นมันไม่ได้มีแต่วัตถุอย่างเดียวมันมีอะไรอันหนึ่งซึ่งเรารู้ไม่ได้ ว่ามันเป็นอะไรรู้ได้แต่ว่ามันเป็นเรื่องของจิตใจหรือนามธรรม ทำให้เกิดความต้องการขึ้นมาแม้ใน ต้นไม้ ต้นไม้มีความรู้สึกจะมีชีวิตอยู่มีความรู้สึกจะให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ต้นไม้ก็เลยมีวิวัฒนาการ แปลกออกไป อย่างเห็นได้ชัดว่ามันมีความรู้สึกอยู่ในสิ่งนั้น นั่นเราจึงถือว่าแม้แต่วิวัฒนาการทางวัตถุมันก็มีมูลเหตุอันสำคัญอยู่ที่ความรู้สึกของจิตใจ ที่ตั้งอาศัยอยู่ในวัตถุนั้นๆต้นไม้ยังเป็นได้อย่างนี้สัตว์เดรัจฉานก็เป็นได้มากกว่านั้นคนก็เป็นได้มากกว่านั้น นั่นเราจึงวิวัฒนาการกันอย่างที่เรียกว่าวิ่งเหมือนกับวิ่ง สังเกตดูให้ดีความเปลี่ยนแปลงต่างๆนั้นเป็นไปตามความต้องการของจิตใจทั้งนั้น